มาชมกันต่อครับ
ชัดเลยเห็นแมคโครเต็มคันเลย
สวัสดี EP 3นะ EP นี้เป็น EP 3ดูกันแบบยาวๆไปเลย นานๆผมจะได้ออกมาถ่ายเอง ออกมาอยู่หลังบ้านเลย PC 130นะมาดูการทำงานของ PC 130นี่แมคโครอยู่สูงกว่าผมอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะเลยไปทางนู้นแล้ว ผมก็จะได้เข้าบ้านแล้ว ขออีกสักคลิปแล้วกัน เดี๋ยวถ้ายังไงยังไม่เลิกเดี๋ยวเย็นๆจะออกมาดูใหม่
เราไปแค่หัวมุม
เสียดายที่ว่าเน็ตไม่ถึง เน็ตถึงไลฟ์สดให้ดูแล้วเนี่ย ภาพอาจจะกระตุกกระตุกเลยนะ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว มันกระตุกเลยมาพี่ เครื่องมันร้อน ถ้าสวยถ้าสวย ถ่ายรูป ก็จากนี้ไปก็อีกประมาณ500
เพราะว่ามันไปอยู่
เมตรนะพี่นะ อีก500 เมตรก็สุดแล้วพอถึงบ้านคนแล้ว
แล้วมีไปอีกนะไปยันนู่นแต่นี้บ้านคนฝากนู่นเลย
มีไปอีกเหรอ เสี่ยงนะเนี่ย เพราะคงทำให้ฝีมือจริงไม่กล้านะ
บ้านคนปลูก ริมคลอง
อยู่ยืนแบบมิ่นๆเลยอ่ะ คนขับแมคโครก็เข้าใจนะ slope ข้างนุกข้างที่ว่าอยู่ริมคลองเนี่ยให้สูงหน่อย ให้แมคโครเอ็นไปทางนู้น เนี่ย เขาเรียกว่าคนมีไหวพริบ ไม่รู้นะผมก็เดาเอาผมใช้ความรู้สึกของผมอะ เพราะถ้าไม่เอียงไปทางนู้นมันเสี่ยงกับแมคโครพลิกลงคลองได้ไง ทำให้แท็กข้างเนี้ยที่อยู่ริมคลองเนี่ยสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง
ถ้าทำถนนจะไปออกช่องไหนตรงนู้นเป็นบ้านคนทำไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้หรอก คงจะลอกให้ดูสะอาดตา เพราะเขาลอกทุกปีอยู่แล้วปีละครั้งครับ
โอ้ย 2 ปีแล้วไม่ได้ลอกเอง
2 ปีแล้วเหรอตั้งแต่เปลี่ยนนายกนี่ยังไม่ได้ลอก
2 ปีแล้ว ตั้งแต่นายกเก้า 2 ปีแล้วไม่ได้ลอก
ตั้งแต่มี นายกเก่า
เนี่ยเข้าปีที่3แล้วนะอันเนี้ยเมื่อปีที่แล้วเก็บตกในคลองโยนขึ้นใช้คน หัวไม่มีงบ
กดก่อนกดก่อนด้วย คุณขับไปประมาทครับ มา เวลาเดินไปดินมันจะ ขยายตัว เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า แมคโครจะเอียงตัวไปทางนู้นหน่อยหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าเมื่อเช้าเห็นเขาเดินวัดกันอยู่
เหรอ ออกมาเช้าผมมาเดินวัดใช่ไหม
พักเดียวแค่นั้นแหละได้ยินเสียงแมคโคร
ไปแล้วก็จะไปทางนู้นแล้วผมตามไปไม่ได้นะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ที่ผมจะถ่ายให้ดูนะ นานๆได้มีโอกาสออกมาถ่ายให้ดู เอาสัก8 นาทีแล้วกันคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะได้เข้าบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วร้อนด้วยนะเนี่ย ดีนะฝนไม่ตก
ยาเก็บแบงค์50ได้ใบใหม่เอ็มเลยจ้ะ
อืม
99 แล้วแม่จะไปใช้แล้วอู้ไม่ใช้เก็บเอาไปดูของเรา ใหม่เอ็มเลยจ้ะไม่ได้รอยพับเลย นี่แหละแยก เป็น นั่นเรา แยกแยะไปหมด
อย่า
บ้าน บ้านยายหลังเขา เรา ไปซื้อ
ต่างตก
อืม จะเลยผมแล้วนะจะเลยหลังบ้านผมไปแล้ว ย่าก็มาดู ใครจำย่าคนนี้ได้บ้าง น้องสาวย่าผมนะ ก็อาจจะสั้นๆหน่อย ที่พูดถึงถ้าเขาทำจริงเนี่ยมาไอเนี้ยเป็นแบบอะไรนะ เทปูนเป็นคลองชลประทานนะ สวยเลยเนี่ย
แบบปลายคลองเนี่ย
ว่า ถ้าเทปูนเป็นคลองชลประทานแก้วเลย ที่ผมอยู่ใต้ต้นขี้เหล็ก มันล่ม
ทำไมต้องรอ
ถอยไง เสียงถอย
เอาทีแรกมาที่จะร้อง
อ๋อ
แหม่ต้นนี้ก็ไม่เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวขอมาลอกอีกทีเชื่อเถอะ ขอต้องลอกอีกทีแน่ผมมีคลิปลงแน่ ตักสวะ เดี๋ยวได้ออกมาถ่ายอีกแน่
แต่ตรงหน้าเทศบาลเขาตัก รู้ คลองจะใส่รถมาทิ้ง
เออใช่แต่ที่นี่ไม่แน่นะ
หน้าอนามัย
นี่ก็ไม่แน่เพราะเขาทำทางอ่ะ
ไม่แน่เออ
เขาอาจจะเอารถเข้ามาทิ้งก็ได้เพราะว่าก็มีหนหนึ่งนะ นานแล้วที่ว่าเขารถ10 ล้อเข้ามาจำได้ปะ
อืม
นั่นแหละ น่าจะตักสวะไปทิ้ง
น้ำก็ไหลคลอรีนถึงได้กิน
ได้กินเลยนะ
อืม
น้ำสกปรก
มันทำไม่มันหารูรั่วไม่ได้ โถมันมาทำไปอย่างนั้นน้ำใครไหลที่ไหน
น้ำไม่เคยไหลฮะ
น้ำไหลมาตั้งแต่ก่อนทำถนนอีก
อ๋อ
น้ำไหลมานานแล้ว
คนขับหยุดพักกินสปอนเซอร์แล้วมั้ง เมื่อกี้เห็นได้สปอนเซอร์ไปขวดหนึ่ง เนี่ยเสียงเครื่องเบามากเวลาเดินเดินเดินแบบไม่ได้ทำงานเนี่ยเสียงเงียบมากๆน่าจะรุ่นเดียวของเซคิดอ่ะ ใครรู้ก็บอกทีนะผมว่าใช่อ่ะ PC 130ของเซคิดก็รุ่นเนี้ยนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิป ก็น่าจะเป็นสัก3 EP หรือไม่แน่อาจจะมีต่ออีกก็ได้ เสียดายที่ว่าเน็ตมันมาไม่ถึงถ้าเน็ตมาถึงผมไลฟ์สดแล้วเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาดูนะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ รอดูว่าผมจะลงคลิปอะไรให้ดู ลากันด้วย PC 130นี่แหละ สงสัยจะไปทางนู้นนะอีก500 เมตรน่าจะได้แล้วก็ คงจะเดินกลับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จแต่วันนี้เขาลอกเพราะไปอีกไม่ไกล
เพราะตรงนี้จะทำไม่ได้
พรุ่งนี้ถ้าว่ามีอะไรก็อาจจะ มาตักสวะเอารถมาวิ่งถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกเอารถเข้าได้เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าฝนตกจบเลยเนี่ย มีสไลด์ลงคลองแน่ นะ แล้วเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้มาติดตามกันว่าผมจะมีคลิปต่อให้ดูไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ลาแล้วครับสวัสดีครับ